และนี่คือคู่ชิงฟุตบอล7สีในปีนี้นะครับผมได้แก่โรงเรียนหมอนทองวิทยา พบกับอบจชัยนาทครับผมโอ้โหต้องบอกว่า ปีเนี้ยคู่ชิงมันเหนือความคาดหมายจริงๆอ่ะ แต่ทั้งคู่น้องทั้งสองทีมเนี่ยเก่งกันทั้งคู่นะครับผมอบจชัยนาทเนี่ยก็เล่นดีนะครับผมเกมลุกอันตรายแล้วก็โอ้โหไม่ธรรมดาประมาทไม่ได้ ส่วนหมอนทองนี่ก็โอ้โหคือกองเชียร์ปีนี้เยอะมากครับผมเป็นทีมที่มีเรื่องเล่ามีแรงบันดาลใจหลายอย่างครับผมตั้งแต่รถขนฝันเข้ามา แต่สุดท้ายนะผมว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสด้วยกันทั้งสองทีมครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนได้แชมป์ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทั้งสองทีมด้วยครับผมน้องๆมาได้ถึงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็เต็มที่สุดๆแล้วครับผมและมารอดูกันนะครับผมว่าสุดท้ายฟุตบอล7สีฟุตบอลเยาวชน7คนในปีนี้ ทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองครับผมวันที่ 8 นี้ครับผมอีก 2 วัน มีอะไรเหลืองัดออกมาให้หมดครับผมใส่กันให้สุดความสามารถอะไรมีเนี่ยโชว์ให้สุดครับผมน้องๆขอให้โชคดีทั้ง2ทีมครับ